สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมต้นโมกกันนะครับ ซึ่งเป็นต้นโมกที่ขุดมาจากภาคใต้นะครับ ก็จะเป็นโมกชนิดไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่อยากจะให้ดูก็คือโครงสร้างที่เพื่อนเขาได้สร้างมานะครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่นะครับเป็นต้นโมกนะครับ ก็ลักษณะใบของต้นโมกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นใบใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยได้มีการริดใบนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็สมควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่ก่อนแล้วก็ค่อยสร้างค่อยทำโครงสร้างของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิ่งเมนนะครับ กิ่งเมนแล้วก็กิ่งซับเมน ตอนนี้พยายามให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีกิ่งซับเมน กิ่งแขนงให้เยอะนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกระถางเล็กเนี่ยมันก็จะช้านะครับ มันก็จะช้า นี่นะครับเป็นทรงเอี้ยวๆนะครับ เอี้ยวๆในอีกระดับหนึ่งนะครับพอดีว่าผมได้มาเที่ยวบ้านเพื่อนสมาชิกหลังจากที่ไม่ได้มาก็ถือว่านานอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณ3 เดือนนะครับที่ไม่ได้มานะครับ วันนี้ก็มาชมบอนไซของเพื่อนก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็ลักษณะบอนไซบ้านๆเนาะนะครับ ดูลวดที่ใช้ก็จะใช้แบบลวดบ้านๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการถ่ายให้เพื่อนสมาชิกได้ชมด้วยกันนะครับ ว่าเพื่อนของเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบอนไซอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตามปกตินะครับ คนที่เล่นบอนไซนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ที่เล่นบอนไซก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนสมาชิกด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามแต่นะครับ เห็นว่าเป็นคนที่เล่นบอนไซก็จะคุยกันถูกคอนะครับนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ความสวยงามของบอนไซเนี่ยก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับ แต่ความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นบอนไซด้วยกันเนี่ยก็จะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่านะครับสำหรับวันนี้ยังไม่มีบอนไซสวยๆให้อวดนะครับ เพียงแต่ว่ามีเรื่องเล่าแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับสำหรับโครงสร้าง ก็10คนก็10รูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยชอบทรงไหนยังไงนะครับ ก็สร้างไปตามนั้นนะครับ โดยที่แต่ละคนเนี่ยก็จะอิงต้นไม้จากธรรมชาตินะครับ เป็นต้นไม้เก่าแก่ที่อยู่ในธรรมชาติ ก็สามารถมาสร้างให้มันอยู่ในกระถางหน้าบ้านของเรานะครับ หรือว่าบริเวณบ้านของเรา เผื่อว่าเราเนี่ยไม่ต้องเดินไปในธรรมชาติก็สามารถดูต้นไม้เก่าแก่ได้นะครับ ที่มันอยู่ใกล้ๆกับตัวเรานะครับ ก็เป็นลักษณะต้นโมกต้นหนึ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีดอกให้ชมนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมครับ สวัสดีครับ